สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายพี่น้องผ่านทางช่อง YouTube บองดำอินดี้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook บองดำอินดี้ด้วยแล้วกันครับผม วันนี้เราอยู่กันที่บ้านกระเดื่องครับผมนะ พาทุกท่านมา ดูหนังกลางแปลง ของดีอำเภอกระสังครับ อีกหนึ่งหน่วยของ จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม มาเจอคนดังครับผม คนดังไฟครับ ครับ เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยลมยางเขานะครับ เดี๋ยวปล่อยลมยาง <laughs> เดี๋ยว
ผมคอยคิดถือฝาก
อะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับผม
ผมดำอินดี้ครับ
คุณถ่ายหรือยัง
ถ่ายแล้วครับที่ห้องน้ำ
เออ ถ้าคุณตามไม่ทันผมจะเล่นมุกนี้เลยเมื่อกี้ <laughs> ไอ้เขาลองเสียงแล้วเมื่อไรจะไปนี่
ไม่ได้ยินครับ
ฮะ
เพิ่งได้ยินเมื่อกี้ครับเปิดประตูมาตอนคนจะจะเปิดยาง
<laughs> ไป เดี๋ยวหนังเขาไอ้จะลองระบบเสียงแล้วครับ
ดำอินดี้ครับผม
ครับผม สวัสดีครับผม
ครับ
ไปก่อนนะครับ ตะลิดครับสกราวคันยืง ไปพี่น้องไปดูทีมงานจำปาทองลองระบบเสียงนะครับ ยังไม่ทราบเลยว่าเป็นงานอะไรวันนี้นะ แต่ ลงน่าจะเป็น อ่า ชุดใหญ่นะแต่จอแต่อาจจะแคบนิดหนึ่งสถานที่นะครับเดี๋ยวกลับกล้องให้ชมแล้วกัน บรรยากาศช่วงประมาณ หก เกือบห้าโมงครับ นะที่ผมถ่ายตอนนี้ โอ้พ่อค้าแม่ค้าสองข้างทางถนนเลย โอ้มาที่นี่ก็เจอที่นี่อีกแล้วนี่ ดูเขาไม่สนใจเรานะเราก็เราก็ไม่ต้องสนใจเขานะครับ <laughs> มา กำลังจะลองเสียงพอดีเลย พื้นที่แคบครับแต่ต้องลง ตู้เบสอะไรให้เต็มระบบนะครับแต่จออาจจะเล็กครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พันแท้บ้านกระเดื่องทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ไปเอาบองโพนกรุ๊ปทุกเรียนทุกท่านทุกคนในกันเลยกัน สวัสดีทุกท่านทุกคนนะฮะ วันนี้เป็นงานทำบุญร้อยวันนะ งานอัฐินะครับ แม่ของเสียชานะ ขอบคุณขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันนะและก็ไม่ลืมกัน ได้ข่าวว่าโทรไปหาเจ้าอื่น เลยอย่างน้าบานจำปาทองมัด สวะสวะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนวันนี้นะฮะ วันนี้จำปาทองมีความมันมาฝาก หนังตามเจ้าภาพเลือกสเปคทุกเรื่องนะ วันนี้สถานที่คับแคบจริงๆได้แค่นี้นะ เอาเครื่องเสียงเป็นหลักกันเลยกัน Big Big จำปาทองได้รับการสนับสนุนนะจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ จากท่านประธานสโมสรท่านเนวินชิดชอบนะฮะ และคนที่สนับสนุนจำปาทองเราดีเสมอมานะ ท่านสสอดิพงษ์ทิติพิทยาสสเขตห้าพรรคภูมิใจไทย ที่ลืมไม่ได้บริษัทเจเล่บริษัท เจ แอล Audio นะฮะผู้ผลิต พี วี หนึ่งถึงยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สนับสนุนจำปาทองได้ดีเสมอมา และก็ที่ลืมไม่ได้บริษัท บี ที แห่งประเทศไทยโดยเสียบอยสนับสนุนจำปาทองได้ดีเสมอมา นี่เลยครับคนดีผีคุ้มนะฮะ ขอบคุณแฟนประเทศบ้านกระเดื่องทุกท่านทุกคน ขอบคุณพ่อค้าแม่ขายนะฮะ ที่มาเป็นสีสันของงานวันนี้นะครับ อาตากล้วยหอมนึกเจริญเว้ย ป่าท้องกันเป็ด แม่จะเอาตรี เอาตรีแต่เจริญ บัตรบัตร
Just follow me, cause we need a little controversy, cause it feels so empty without me. I said this looks like a job for me, so everybody just follow me, cause we need a little controversy, cause it feels so empty without me. Now this looks like a job for me, so everybody just follow me, cause we need a little controversy, cause it feels so empty without me. I said this looks like a job for me, so everybody
ขอเวลาเช็คสายตู้เบสแป๊บหนึ่งนะครับ
controversy, cause it feels so empty without me.
พี่บัตรมานี่แป๊บหนึ่ง
Feels so empty without me.